วันนี้ก็อยู่กันใน map The Intruder part ที่ สอง กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในวันนี้ก็จะมาเล่นในเลเวล The Mine Shaft กันนะ ก็จะเล่นแค่สองเลเวลนะ วันนี้สองเลเวลอีกแล้วก็ Mineshaft กับ Hospital นะ แต่เล่น Mineshaft ก่อนแล้วกัน เพื่อเป็นการเสียเวลาเริ่มกันเลยดีกว่า ไป เอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เพราะฉะนั้นเราวิ่งไปตรงนี้เลยแล้วกัน
อ่าเรียบร้อย
โอ้
เปิดมาแม่งเล่นกูก่อนเลย
What? เปิดมาแม่งเล่นเลยหรือ
อ๋อเปิดมาเราต้อง return to lobby อ่ะฮะ
Return to lobby เลยแล้วกัน ยังไม่ทำมาเหวอะไรเลยนี่
อ๋อเราต้องเริ่มซ่อนเราต้องเริ่มเข้าไปซ่อนในตู้นั้นก่อนละ
อ่าจะใช่มั้ง ไม่รู้ดิ <laughs> ไป เอาใหม่
เปิดมาแม่งเล่นกูก่อนเลยเย็บแม่
นี่มาจริงด้วย ไม่รู้ไปละ โอ้มันอยู่ข้างหน้านี่เลยนี่หว่าแม่งเอ้ย
ละไปหาเครื่อง อ่า help me help me please
ซ่อนเลย โดนแล้วเหรอ
อย่าง
แล้วถ้าจำแล้วถ้าจำทางกลับให้ได้ด้วยแล้วกันนะ
เอาละผมประจำการอยู่ที่เครื่องเครื่องหนึ่งละ
โอเค โอเค มันระเบิดไปแล้วสองเครื่อง แต่ว่าจำทางกลับให้ได้ด้วยแล้วกันนะ นี่พี่โชคดีหรือเปล่า แม่งไม่ละมาระเบิดเครื่องพี่อะ
ผมว่าไม่
มันยังไม่ระเบิดเครื่องพี่เลย โอเคมันมาแล้ว โอเคเขาพูดมึงมาแล้วมึงมาแล้ว
แต่เราได้ยินเสียงผมชัดป่ะเพราะว่าตอนนี้ผมเปิดเสียงเกมสุดเลย
อ่าพอไดีนบ้างอยู่
เบาเสียง
อ้าวลืมไปเกมนี้เปิดแม่งเปิดไฟฉายได้นี่หว่า
เอ้คุณอยู่ใกล้ๆผมใช่ไหมเนี่ย
อืม โอ้ย มั้งไม่รู้ โอ้ยโอ้ยเล่น
อะไรวะ
เล่นโอสูเยอะเกินไปไอ้เหี้ย เอ้า กดไม่ติดต่อฟาก เออ ติดแล้ว โอ้ โอ้ วันนี้จะเสร็จไหมเนี่ย
นี่โหมดง่ายแล้วใช่ไหมฮะ
ง่าย โอ้ ไอ แม่งเอ้ย คลิกพลาดได้ไงวะ
ขอเตือนไว้ก่อนครับว่ามันอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็แล้วมันก็น่าจะกำลังไปพังเครื่องของคุณด้วย
โอเค เพิ่งซ่อมเครื่องเสร็จเมื่อกี้เลย แม่งซ่อมนานชิบหายเลย โอเค มันมาละ ไอ้ก็เพิ่งซ่อมเสร็จเออ โอ้โอ้โอ้โหไอกลแม่งไง ก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆด้วยนะช่วงนี้ไอกลก็ระบาดหนักอยู่แล้วก็นะ เออเสร็จแล้วไปหลบ เออแม่ง เอาละครับผมตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กันนะ ตอนนี้เครื่อง generator เหลือเครื่องเดียวละ เฮ้ยพวกเขาเป็นไงบ้างอะ
มันเพิ่งพังเครื่องผม สบายดี
<laughs> สบายดี ไม่ไม่รู้สึกหนาวมั้งเหรอใต้ถ้ำเนี้ย
รู้สึกปกติดีเหมือนอยู่บ้านเลย
อ๋อ กับใครก็ไม่รู้อีกคนนึงเนี่ยนะ
อืม เนี่ยบ้านผมสภาพเนี้ยแหละ
<laughs> มันไม่ได้รกนะ แต่แม่งวังเวงแคบ
เสร็จเรียบร้อย
เอ้ย เรียบร้อยเสร็จแล้วเครื่องนึง <coughs> แล้วเจ้านั่นจะมาไม่ต้องมารอดูอะ พอจะซ่อมเสร็จปุ๊บแม่งวิ่งมาระเบิดตู้มอีกอะ เอ๊ะ เคยสงสัยบ้างว่าเราจะ อืม <laughs> พูดด้วยคันขาดคำ
เฮ้ย กูเพิ่งซ่อมไปเมื่อกี้
เฮ้ย วาจาศักดิ์สิทธิ์เว้ยกู
นี่เราก็อยู่กับนี่เราก็เล่นกับความเสี่ยงเหมือนกันนะเนี่ย
อืม หมายความว่าไงเรื่องความเสี่ยงที่คุณหมายถึงอะ อุ้ย
อยากรู้เหรอคืออย่างนี้หลังจากที่มันพังเครื่องผมใช่ไหมมันก็ต้องจะไปมันก็ต้องไปหาพี่ใช่ไหม
อืม
จากนั้นผมก็ออกไปซ่อมเลยเว้ยโดยที่มันต้องกลับมาทางเดิมเพื่อไปพังเครื่องอื่นเนี่ยใช่มันแวะมาหาผม
<laughs> เอ้ย แปดหกแล้ว อ้าว เหลือครึ่งเดียวตอนไหนวะ
ผมไม่อยากเจอความเสี่ยงแล้วผมก็เลยรอให้คุณพังก่อนแล้วก็ค่อยออกไปซ่อมพร้อมคุณเลย
อ๋อ ไม่ใช่แม่งมาพังตอนเก้าสิบเก้านะ
เอาเถอะ
กูเกงรออยู่นะ แล้วมันก็กลับมาระเบิดเครื่องคุณนาที
ไปอยู่ในตู้ต่อละ แย่ว่ะแม่ง
หรือว่ามันรอ หรือว่ามันรอเครื่องคุณซ่อมก่อน แล้วค่อยมาระเบิดเครื่องคุณแล้วมาระเบิดเครื่องพี่ตาม <laughs> กูว่าแล้ว แล้วมันก็จะมาระเบิดเครื่องพี่ตามเนี่ย
ช่างหัวแม่งละไม่ซ้อมแม่งละขอให้คุณโชคดีแล้วกัน
นี่ไงมาระเบิดเครื่องพี่แล้วเนี่ย นี่ไงอย่างที่พี่พูดเป๊ะเลยอะ <laughs> แม่งเอ้ย แม่งมาระเบิดทำไมเวลานี้วะแม่งก็ เอ๊ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งแวะมาหากูด้วยเฮ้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 ยต่อยเปล่า
โอเค เต็มตัว เต็มตัวนะ โอเค เก้าสิบเก้าแล้ว ร้อยสิบวิ แล้วแม่งมาอีกแล้ว ไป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  ทางนี้ โอ้ stamina หมด อึ๊บ อ่า
ไม่ได้
เดี๋ยว รอฉันก่อน
คุณคุณบังผมมิดเลยผมมองไม่เห็น cutscene
<laughs>
ออกไป
ออกไม่ได้
<laughs> ออกไป
คุณว่ายังไงนะ เราจะอ่ะช่วยเขาไว้ก่อนแล้วกัน
อย่าช่วยเขาครั้งที่แล้วเราช่วยเขาไปหรือยัง
ช่วยช่วยเขาแล้วช่วยเขาแล้ว
อ่ะ
ทุกคนอยู่บนเรือไหม
เอาครั้งนี้ก็ต้องอยาก
ก็เราก็ครั้งที่แล้วเราก็เล่นกันสองสองอันเลยนะ ต่อสองอันมันก็ไม่ต่างอะไรเลย
เอาเหรอ
อืม
แย่จัง
โอ้
เอ้ยมึงใครเนี่ย
นี่และทีนี้ก็มาดูกัน
ตอนนี้มาดูที่นี่
เอาล่ะ จะให้งานคุณใหม่เอ้าไออ่านไหมเหรอ
ให้ฉันนำเสนอ ฉันต้องการให้คุณคำตอบ มันบอกว่ามันจะนำเสนองานใหม่ให้เราทำ
อืม เอาล่ะนี่เราอยู่ที่ไหนกันนี่
สวัสดีฮะ
อ้าว ไม่ใส่ชุดพระแล้วเหรอ
นะ
คุณไม่ได้ใส่ชุดพระ
ผมโดนเปลี่ยนโมเดลเหรอหรือว่าอะไร
อ่า ใช่ โดนเปลี่ยนชุด
อ๋อใช่ผมแม่ง
Object ไม่มี
อะไรอะไรเจ๋งๆนะ
ทุกคนไปไหนกันหมด Object Object เขาทิ้งพวกฉันไว้คนเดียว
ขณะนั้นทุกคนก็จากไป
อืม บางทีพวกพวกเขาอาจจะทิ้งไว้คนเดียว
บางทีพวกเขาอาจจะไม่มีฉัน
ฉันต้องหาพวกเขา
ต้องหา อ่าเร็วๆดิโอ้โห cutscene แม่งอย่างนานเลย
อะไรอะมันก็ไม่นานนะ ไปหาลิฟต์เหรอ
ไม่
อันนี้อะไรอะ
ไม่เอาตำรวจ ตำรวจ
ไปหา ไปไปสำรวจสำรวจสำรวจ
มานี่มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ก่อนอู้เชี่ยแม่ง
นี่มันรูปวาดอะไรกัน มีจิ้งจอก มีหมา แล้วก็อีกา ห้ามเข้าไปในเคฟ นี่ตัวอะไรอะ แล้วก็เลขห้า แล้วก็อะไรอะ มีรูปวาดอย่างงี้ด้วย แล้วนี่ไข่ มีเบาะแสอะไรเพิ่มหรือเปล่า
ให้กุญแจอีกอันหนึ่ง
Social room Social room he's coming อ่า relax <laughs> แมว <laughs> เสียงสองเลยเชี่ย เขาบอกว่าให้ไปห้องไอ้นั่น แล้ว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 ต้องทำไงอะจิ้มอะไรยังไง อ๋อ เราก็ต้องเอากุญแจมาปลดตรงนี้ อ่า แล้วก็เปิด แล้วก็อันนี้ อ๋อ เราต้องไปเอานี่
มาได้เวลาโชว์เทคนิคช่างกลที่ได้เรียนมาแล้วมึงเก่าเหรอมึงเก่าเหรออู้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 
Five minutes later.
แล้วไปชั้นไหนก่อนอะ
อยากไปตัวนู้นนะอยากแยกกันนะ
ไปชั้นไหนก่อนอะ ชั้นสี่เหรอ อ๋อ ชั้นสี่ ใครบางคน อ๋ออ่านไม่ทันดิ แล้ว can help me find an alter alter เออ
ฉันหวังว่าฉันจะเจอคนอื่นนะฮะ
อืม อืม get on the เอออยู่บนลิฟต์อ่ะฮะ ชั้นสี่แล้ว <coughs> สำรวจ สำรวจ the door is locked the door is locked อ่า มีอะไร อะไรอยู่หลังประตูนั่น
ประตูล็อกประตูล็อก
ประตูล็อก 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 อู้ ไป ดูจากทรงไม่น่ามีอะไรละ <coughs> เรามาห้องนี้ อ่า ห้อง
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูฆ่าตัว
คลาสสิก คลาสสิก
มา
<coughs>
มา
มามามา
แกแม่ง
มา มา ญาติเก่าเราคิดถึง <coughs> หนังสือนั้นเปิดเอาไว้เหมือนสำหรับเพื่อฉัน
สำหรับฉัน
สวิตช์นั้นกำลังดึงคันโยกอยู่ต้องไปดึงมันอีกที
ชีวิตที่ถูกทด มันอาจใช้เวลาสักพัก
อืม มันอาจใช้เวลาสักพัก เอาละ รู้ อันนี้คือไม่รู้นะเล่นยังไงอ่ะ นี่แคมอะไรอ่ะ เออ มันหาย เออ
ฮ่าฮ่าดูโอนโหโดนโอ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 น
เล่นยังไงวะกูลืมละ
โอนระดับพลังงานก็มีอยู่นะ อย่าเปิดปิดอะไรเล่น
เออ โอเค เราต้องดูหลักแค่แคมสี่แคมสามพอ
เออมันมีบนหัวเราด้วยนะครับคุณพี่
ใช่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  ดูแค่สี่แคมสี่แคมสามพอ แล้วก็บนหัว บนหัวบนหัวต้อง
เฮ้ยมันมาข้างบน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 
ข้างบนเหรอปิดไฟแล้วเหรอ
ไม่รู้
เปิดไฟดิ เปิดไฟดิจะดู cam สาม cam สี่ อ่าบนบนในนี้ไม่มีอะไร cam สามเอ้ย cam สามมาแล้ว cam สามมาแล้ว เราต้องรอดูมันวิ่ง
แคมป์สามฝั่งไหนอะฝั่ง
ฝั่งขวาฝั่งขวา เดี๋ยวอย่าเพิ่งดิ
โอเคโอเคโอเค
อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งปิดรอมันวิ่งก่อนเราวิ่งก่อนโอเคไปแล้วปิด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 
อ่ะ ไม่ทันแล้วคุณลาก่อน adios adios แม่งกูดาวลาก่อน ขอให้โชคดีนะพี่
เฮ้ย
ผม แม่งไง
เชี่ยทัน
อุอุตส่าห์สั่งเสียแล้ว
เชี่ยไม่ทันเฉย cam เก้าไม่มี
อะไรวะอุตส่าห์สั่งเสียแล้ว
cam สี่ โอเคมันกลับไปแล้วโอ้ย
ฮัลโหล
โอ้คือ
ฮัลโหล
ว่าว่า
ฮัลโหล ผมอุตส่าห์สั่งเสียไว้แล้วทำไมวะ อู้แม่งอยู่แคมป์หนึ่งน่ากลัวชิบหายเลย
อุ้ยตัวเฮียแล้ว cam หนึ่งเอ้ยเกิดอะไรขึ้น ซาเฟกหน้าอะไรกันนี่ โอเคอยู่ cam สอง cam หนึ่งกัน
A psychiatric ward has been closed down.
ก็เกิดอะไรขึ้นกันนะ
Treatment of patients and
ไม่รู้ปิดไฟไว้ก่อน
เอ้ยปิดทำไมปิดทำไม
authorities have arrested fifty-nine-year-old Robert Parker.
จะดู cam เก้า
เปิด
The patient has been transported to a new facility.
เอ๊ะตะกี้อะไรที่ cam สาม
เสียงอะไรอ่ะ
Reporting some of the patients rolled over and
ไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวยุ่งมันก่อนเดี๋ยวก่อน
some patients survived.
cam สี่ cam สามไม่มี cam อื่นยังเอ้ยเฮ้ยตัวอะไร cam ห้า ตะกี้ตัวอะไรอะ
อืมไหน
ตะกี้ตัวอะไรอะ ตะกี้เห็นแบบน่ากลัวชิบหายเลย
มันไม่อยู่แล้ว
แล้วทำไมกล้องมันซ่าบ่อยอย่างเลย cam สี่ยังไม่มาแล้ว cam เก้ายังโอเคอยู่ cam สี่อะเฮ้ย cam สี่มาละ cam สี่มาละเดี๋ยวเพิ่งปิดนะ รอให้สัญญาณก่อน
มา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 
โอเควิ่งละวิ่งละปิดเลย cam เก้ายังโอเคอยู่ cam สามยังไม่มา cam เก้าโอเค <coughs> cam เก้ายังโอเคอยู่
ยังได้ยินเสียงผมอยู่ใช่ไหม
ไดีนเฮ้ยเฮ้ยมาอ้าปากแล้วปิดไฟเลยปิดไฟเลย
อ้า
เราเปิดไฟดิ เปิดไฟดิ เฮ้ย ปิดไฟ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  ปิดไฟปิดไฟ เกิดอะไรขึ้นอ่ะตะกี้อยู่กล้องอะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอเคเปิดไฟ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 เอ้ยมันยังไอ้นี่อยู่นี่หว่า
เล่น เล่นยากดีๆ chapter นี้
อืมปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน
มันยังอยู่อยู่เลย
ยังอยู่ยังอยู่ เดี๋ยวเปิดไฟก่อนจะดูแค่ chapter อื่นก่อนจะดู cam อื่นก่อน อ่ะ ผ่านแล้ว เหรอ อ๋อ
ไม่เรายังเรายังไม่ตาย
ได้ไงก่อน ได้ไง
เย้รอดสวย
ได้ไง <laughs> ไปที่ห้อง นี้ gate area
เพราะว่าเรามันสุดโหด
เชี่ยแม่งลื่นผ่านไปในครั้งเดียวแม่งแม่งสั่งเสียงกันแล้ว The door is broken ประตูพัง
เปิดมาตะเปิด
อะ
คุณสั่งให้ผมปิดอันแรกอะผมสั่งเสียไปแล้วไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้ cutscene นี้อีกแล้ว The door is locked เอาแล้ว
มาเลยมาเลยมาเลยไอ้หนุ่มมาเลยโอ้น่ากลัวชิบหายเลย
อืม ดีฮะที่พกก๊อกสิบเจ็ดมาด้วยอ่ะ
ทำไมคุณมีปืนได้วะ
อ่าพอดีว่าพกมาอยู่แล้วเนี่ย ไปนั่นอะไรอ่ะ โอ้ปุ่มเนี่ย ชั้น B
ไอ้
มีเวลาแล้ววิ่ง ชั้น B เออโอเคโชคดี แล้วเราได้ ชั้นหนึ่งมาแล้วปุ่มชั้นหนึ่งอ่ะฮะ ว่าตอนนี้เอ้ยอ่านไม่ทัน เขาตายแล้วเหรอ
ใครตายวะ
ไอ้นั่นเนี่ยที่เรายิงไปก่อนหน้าเนี่ย
ขี้โม้ว่ะแม่งปีศาจปีศาจระดับนั้นตายด้วยลูกกระลูกกระสุนโง่ๆเนี่ยนะ
<laughs> เก้ามมมันจะตายได้ไงกระสุนเก้ามมเองมันยังเดินได้เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่ง ผีผีระดับแบบโอ้โหแม่งน่ากลัวชิบหายแพ้ลูกปืน
มันก็มีนะ ที่นี่ดูน่ากลัวมากแล้วไม่น่าจะมีใครอยู่ใต้นี้ไฟกระพริบอีก
อยาก อยากได้ไฟฉายจัง
ใช่
ไอ้ยนั่นไงทางออก
ทางนี้มีปุ่มนะฮะฮะ
เฮ้ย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 มึงใครอ่ะ
เออ เออ เอ้ยกูกูเตรียมวิ่งนะ
อ๋อ
อ๋อ
มันเขาเป็นคนดี
คนดี
แหละมั้ง
โดนกระสุนเก้ามมไปกลายเป็นคนดี ไปไม่น่ามีอะไรละ
ไปแล้วลาก่อน <laughs> กูไม่อยู่แล้ว
ไปละ ตอนนี้ เราออกมาได้แล้วนะตอนนี้ ฉันไม่รู้ว่าใครเดินผ่านไปเมื่อกี้ แต่ทุกอย่างมันจะดีขึ้นมาลงไป และบางที ฉันเห็นใครบอกโบยอ่านไม่ทัน เอาละได้เวลาไปละ
เฮ้ยแปลไทยดีขึ้นนี่
อืม แปลไทยดีขึ้น
หน่อยนึง
ถึงแม้จะใช้ภาษาอังกฤษ
หน่อยนึง
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้เวลาสมควรแล้ว ผมก็ขอกลับไปเขียนแค่นี้เลยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆไม่มีอะไรมาก เพราะว่าเอามาทำใหม่ แต่ว่าคลิปหน้าอาจจะทำนานสักนิดนึงอะนะ
ขี้เกียจทำ
เพราะว่ามันเป็น part สามแล้วนะ เพราะว่า part สามนี่ผมก็ยังไม่เคยเล่นเลยนะ เอ่อ เดี๋ยวขอดูเลเวลก่อนนี้ part สามยังไม่เคยเล่น ผมอาจจะยัดลงไปในคลิปเดียวเลยนะ ก็ไหม แล้วก็เออลืมไปเลยตอนนี้ผมก็ได้เปิดเพจเป็นเพจของผมเองนะฮะ แต่ก็เปิดไว้เล่นๆแหละนะ แล้วก็ Discord ของผมเองที่ทำเอาไว้สำหรับเพื่อใครอยากจะเข้ามาคุยกันเล่นๆกันในนี้ก็สามารถคุยเข้ามาคุยกันได้ด้วยเลยกันนะนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้ก็แม่เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ ไป let's go.